สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบน คู่แรกเน้นไปที่ทีมต่ออย่างบอร์นมัธ AFC ครับ เล่นในบ้านเล่นในถิ่นน่าจะชนะได้ฮะ คู่ต่อมาก็ยังให้เครดิตทีมต่อต่อไปนะครับ มองไปที่ทีมต่ออย่างโอซาซูน่าครับ นี่ก็เล่นในบ้านนะ เจองานยากงานตึงอยู่ แต่ว่าก็น่าจะเอาตัวรอดไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ ก็จัดนัวทีมต่อไปฮะ ปิดงานด้วยคู่สุดท้ายย้ายมาดูทีมรองอย่างโคโลญจน์ บุกมาในฐานะทีมเยือนแต่ด้วยสภาพความพร้อมของทีมที่ดีกว่าอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ปลอดภัยที่กว้างมากกว่านะ เปิดตัวมาในฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้แย่ไปกว่าฮอฟเฟนไฮม์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมองว่าพวกเขาต้านอยู่เอาไหวครับนัวทีมรองอย่างโคโลญจน์ไปฮะ สรุปข้อมูลในคลิปนี้ ต่อบอร์นมัธ AFC ต่อโอซาซูน่าและรองโคโลญจน์ อร่อย ใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปตามสดเชียร์สดดูสดกันได้ครับ ในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับ มีข้อมูลให้เพื่อนๆได้พินิจพิจารณากันเพิ่มเติมอีกเพียบนะฮะ ตัวเลขสถิติโกหกใครไม่ได้ และนี่คือข้อมูลที่ให้ไปในสไตล์เรา สายตรงเซียนบอล